ครับ
อีกไม่กี่คะแนนก็ชนะแล้วเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
ทีมทำรอบแรกได้ดีมาก
อย่าตอกย้ำ
ใช่
อย่าตอก
ยากมันยากคนเราเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
ลองดูลองดูฮะพวกเราช่วยกันนะฮะเราตะโกนพร้อมกันนะครับว่าเฮ้ครับ
โอเค
สุดยอดครับไป
แป๊บนึง
ฮะ
ก่อนชวนเขาตะโกนเสียงลูกเบาสุดเลย
เจียมเนื้อเจียมตัวเผื่อมีอะไรผิดพลาดเราจะได้บอกว่าเมื่อกี้เราอาจจะตื่นเต้นไปหน่อยครับอาจจะทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะกลัวไม่ถึง5ว่างั้น
ครับผมลองดู
เพราะใน3 2 1จับเวลาค่ะ
ไปจ้า
ส่องแสง
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งคะแนนละ
กระดานโตโต้ที
ถูกต้องค่ะ
สองจ้ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันเมื่อกี้กลับไปใหม่
โตขึ้นกระดานโตขึ้น
กระดานโต๊ะขึ้นถูกต้องค่ะ
สับสนครับ คาด
ค่ะ
คัน
ถูกต้องค่ะ
เ
แข่งขันแข่งขัน
ไป
ทู
ทูอะไร ทูอะไร
ทุเรียน
ทุเรียนถูกต้องค่ะ
แม่ ให้เขาเล่นแทน
อะไรคะ
เทย้อน
นะอะไรอยู่ในนั้นคะ
น้ำกับ
น้ำมันทำไมอยู่คะ น้ำกับ
น้ำ
น้ำหก
น้ำคว่ำ
น้ำตก
น้ำตก
น้ำคว่ำ
น้ำอะไร
ข้ามครับ
ฮะ เบอร์
เรือ
เบอร์อะไร
เบอร์โม
เบอร์มึงอะไร
เบอร์มงคล
เบอร์มงคลค่ะ
3 วิ 7 6 5
เอ เอเชีย
เอเชีย
4 3 2 1 หมด
ส ม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
เวลา โอเค ข้างบนนี่เหมือนจะสนุกแล้ว ข้างล่างสนุกกว่า แล้วถ้าเกิดสองคนนี้ไม่ได้ยินตะโกนดังกว่าเดิมด้วย
ใช่ใช่
ทานโทษเนาะเกมนี้นะคะสร้างมาเพื่อ ลูกค้าแล้วก็เด็ก GMMTV นะคะที่เมื่อกี้อยู่ข้างล่างเนาะตอบกันสนั่นเลยสนุกสนานมากเลยนะคะทีมของแจนแล้วก็ณนนท์นะคะทำไปในรอบนี้นะคะทำได้
อ่า
ในรอบนี้ทำได้8คะแนนนะคะรวมเป็น21คะแนนค่ะชนะไปนะจ๊ะ
ครับผมนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับแพ้ชนะนะครับผมได้รางวัลหมดนะครับผมแต่ว่าเราขอเชิญทีม